สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Dinomaster Review ห่างหายกันไปนานเกือบหนึ่งปี วันนี้ผมกลับมาในมาดของเอ่อหน้าจอเดสก์ท็อป เพราะว่าผมจะเปลี่ยนจากถ่ายจัด deck เป็นอัดหน้าจอเดสก์ท็อปแทน แล้วก็ใช้ตัวโปรแกรม วอสเซล ตัวนี้ในการจัด deck เพราะว่าของมันครบกว่า จะใส่ใบไหนก็ได้ มันจะได้จัดได้แบบสมบูรณ์แบบ อ่ะ ทีนี้คลิปนี้เราจะมาทำเป็น Fusion The Series ก็จะมีทั้งหมด หก คลิป เป็นซีรีส์ หก คลิป คลิปแรกผมจะทำเป็น ที-ร็อค ก่อน ก็คือมีน้องๆคนหนึ่งขอมา น้องพีทใช่ไหมรู้สึก ขอมาให้ทำเป็น deck ฟิวชั่น ผมก็เลยคิดว่าเออ งั้นเราทำเป็น Fusion The Series ดีกว่า ทำทั้งหก deck หกใบไปเลย โอเค deck นี้เราจะมาจัดของ ที-ร็อค เนาะก็ต้องมีการ์ดใน deck Extra Deck เป็น ที-ร็อค ความสามารถก็คือจะมีเงื่อนไขว่ารวมร่างเป็นตัวนี้ไม่ได้ถ้าเราไม่มีวัลเล่ฟิลในสนาม กับถ้าไม่มีการ์ดใน defense line ข้ามไปตี master ได้เลย อันนี้ถือเป็นการ์ดที่ดีมาก เพราะว่ายังไงซะมันก็ combo กับวัลเล่ฟิลอยู่แล้วที่ว่าทำให้เผ่าปีกของเราตีข้ามได้ พอเราเคลียร์ defense line เสร็จก็เอาอันนี้ยัด master ก็เป็นอะไรที่ดีเรามาดูในส่วนของ master master ผมมีให้เลือกสามใบ เป็นโยโกะ เชน แล้วก็ฟิล ฟิลสอง จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันตรงที่ว่า เรามาดูโยโกะก่อน โยโกะเนี่ยมันมี removal ก็คือสามารถจ่ายสามดีดได้แล้วก็สุ่มดูมือได้ life point สามพัน ก็ข้อดีของตัวนี้คือเราสามารถเคลียร์บอร์ดได้เร็ว แต่มันมีข้อเสียตรงที่ว่ามันจะแพ้กับ deck ที่สนามเยอะ อย่างเช่น มีคอยาว แล้วก็เต็มสนาม หรือว่าแรปเตอร์ หรือว่าอะไรก็ตามที่มันเต็มสนาม โยโกะจะยกไม่ทัน แต่ก็มีข้อดีเพราะว่า Master Skill จะไม่มีอะไรขัดได้ นอกจาก Absolute Protection แล้วก็ Mega T-Rex Suit หรือไม่ก็อื่นๆ ผมอาจจะลืมพูด การ์ดใบต่อไปเอาเป็นฟิลสองก่อน ฟิลสองข้อดีของมันก็คือ มันจะ buff การ์ดทุกใบในสนามของเรา สองร้อย ซึ่งถือว่าเยอะ เยอะแล้วก็คุ้มค่าด้วย กับอีกอันนึง ถือว่ามีคนชอบใช้มากฟิลสอง เพราะว่าอันนี้นี่แหละ คือจ่ายสองทิ้งหนึ่งใบ แล้วก็เอา action ในสุสานขึ้นมือ ก็คือเราสามารถวน action ได้เรื่อยๆ ใช้ได้ไม่จำกัด แต่ก็ต้องแลกกับ ดี พี สอง อันนี้คือข้อดีก็คือทรัพยากรเราหมดช้า แต่ข้อเสียก็คือ ถ้าเราเจอ deck ที่มันกัน action บ่อยๆอะไรเงี้ย เราก็อาจจะสู้ยากหน่อยนึง หรือว่าโดนล่างสุสาน ก็เล่นกันยากหน่อย ส่วน chain chain ก็คือถ้าเราสับ deck เราจะได้จั่วหนึ่ง แล้วก็สามารถ เอ่อ จ่ายห้าแล้วก็สับ deck เราได้ ข้อดีก็คือ เราเวลาเราสับ deck เวลาเราหาของ เราจะได้จั่วการ์ดเพิ่ม ทีนี้มือเราจะเติมมาไว อาจจะใช้เป็น Chain Step Next ก็ได้ Chain Step Next นี่ก็มี ultimate แต่ก็จะไม่ค่อยมีใครเขาใช้กันเท่าไหร่ นี่ Chain Step Next เนี่ยมัน ให้พูดตรงๆก็คือมันดีกว่า chain ของ New Master อีก จะใส่เป็นใบนี้ก็ได้ มันจะมี ultimate ผมจะไม่พูด ผมจะพูดแค่ auto ของมันก็คือ มีถ้ามี master คนใดสับ deck เราจะได้จั่ว และถ้ามี master คนใดจั่วนอกช่วงจั่วเราได้สับ deck แล้วเราก็จะได้จั่ว อันนี้จะ combo กับ ได้ทั้งการ์ดที่หาของแล้วก็การ์ดที่จั่วด้วย โอเค master จบไปแล้ว ต่อไปเราจะมาดูในส่วนของ deck ในส่วน deck เนี่ยผมจะแบ่งเป็นสอง สองฝั่ง ก็คือฝั่งนี้ฝั่งทางซ้ายจะเป็น base deck ก็คือตัว deck deck main deck หลัก ที่ว่าเราจะใส่อะไรไปบ้าง ก็คือฟิก ไม่เชิงกับบังคับเท่าไหร่ เพราะว่าการ์ดบางใบมันหายากเกินอย่างเงี้ยดาคอนวิงซื้อเคปตั้งสามกล่องสี่กล่อง มันก็ไม่ใช่เรื่อง แล้วก็อาจจะใช้อย่างอื่นแทนก็ได้ ไม่บังคับ แล้วก็ทางฝั่งนี้คือการ์ดที่ถ้ามีก็เสริม ไม่เสริมก็ไม่เป็นไร เช่น Chain Wall Crack the Egg อะไรพวกนี้ เดี๋ยวจะมาพูดกันอีกที จะมาดูที่ base deck ก่อน จะแบ่งเป็น Dino และ Magic Dino เราจะมาดูเผ่ามีปีกกันก่อน ใบแรกเราจะใส่เป็น เรมโฟริงคัส มี ดี พี สามเนาะ ก็คุ้มค่าอยู่ได้ Attack แปดร้อย กลางๆ แล้วก็มีสามารถยกได้ แต่ต้องแลกกับการ์ดของเราต้องหลับไป แล้วก็ใบต่อไปอะ เควสซอคอยรัดใส่มาสองใบ เควสซอเนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันมี fast run และมันตีข้ามได้ แต่มันเสียตรงที่ว่าบอร์ดเราจะหายไปตัวหนึ่ง เพราะเงื่อนไขของมันก็คือต้องแลกกับการเอาเผ่าปีกของเราขึ้นมือหนึ่งตัว ใส่มาสองใบ ต่อไปก็คือเทอราโนดอน นี่ใส่มาสองใบ อันนี้จริงๆก็ไม่บังคับหรอก แต่ถ้าเราใส่เทอราโนดอนก็ควรจะใส่ลูโดมาด้วย ใส่มาคู่กัน เทอราโนดอนก็คือสามารถเอาทอร์นาโดจากสุสานกลับมาได้ ใส่มาสองใบ แล้วการ์ดต่อไป การ์ดใบต่อไปฮะ เจิ้นหยวนออฟเตอร์อัส การ์ดใบนี้มี ดี พี สี่เนาะ แล้วก็ fast run ด้วย จ่ายหนึ่ง buff ตัวเองได้ เราเราใส่มาสี่ใบเลย ตรงที่ว่ามัน มันดีอะเออมันดี ไม่รู้จะพูดไง มันดี ใส่มาสี่ใบ คือตัว base deck ของเราเนี่ย ผมจะใช้เป็น เผ่าปีกสายตีกับ เผ่าสองขาไทแรนโนซอร์ ประมาณนี้ ใกล้ไปต่อไปอันนี้ก็ไม่บังคับ เพราะมันเป็น limited แต่ถ้ามีถ้ามีก็ควรใส่มา เพราะว่ามันได้ถึงหนึ่งพัน แล้วก็มี ดี พี สี่ สามารถทำลาย magic ได้ เพราะว่าบางทีเนี่ย เวลาเขาใส่พวกเมกาทีริกสูตรอะไรอย่างนี้เราเราเล่นโยโกะ เราจะเล่นยาก เพราะงั้นเราควรจะใส่ตัวนี้มา หรือถ้าไม่อย่างนั้นก็อาจจะใส่อูราโนหรือยูนิมอร์ฟูดอนก็ได้ ไม่บังคับ กับซอเดสเต็ปนิก อันนี้น่าใส่มาก เพราะว่า ดี พี มันแค่ศูนย์ แล้วก็มีหลบหลีกระดับสามด้วย กับ พร้อมป้องกันทุกรูปแบบ ก็คือรับตีนแทนเผ่าปีกตัวตัวอื่นได้ ใส่มาสามใบ อาจจะสีก็ได้แล้วแต่ เพราะ ดี พี มันต่ำ บอร์ดเราจะไปไว แล้วก็ เวลาเราใช้กับเควสซอเนี่ย มันก็เท่ากับว่าเราไม่เสียอะไรเลย เพราะ ดี พี มันศูนย์ โดนยกขึ้นมือก็ลงใหม่ได้ ไม่มีปัญหา ขั้นไปต่อไปคาวกิเซฟาลัส อันนี้มี fast run เหตุผลหลักๆที่ผมจะใส่พวกนี้มา ก็คือมันมี fast run อะไรก็ได้ที่มันสามารถโจมตีและปิดได้ไวที่สุด คาวกิใส่มาสองใบ ต่อไปเจอแมนโอ อันนี้ ใส่มาเพื่อวน magic card อย่างเช่นเอ่อวอลเลย์ฟิลเราลงสุสานอะไรเงี้ย เราสามารถวนมันขึ้นมาได้ ใส่มาสามใบ ถ้าเกิดว่าใส่สีผมคิดว่ามันเปลืองเกินไป ต่อไปก็คือเฟยหลงกัส อันนี้ไม่บังคับ แต่ถ้ามีเนี่ยต้องใส่ ถ้ามีต้องใส่ เพราะมันดีมาก ตรงที่ว่า ไม่ว่ามันลงสุสานจากที่ใดก็ตามเราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ มัน combo กับ chain ได้ chain สเต็ปเน็กนะ แล้วก็มีลงสนามจ่ายสามแล้วสุ่มทิ้งการ์ดเป้าหมายสองใบ อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะมันเปลือง เราใส่มาสามใบ การ์ดใบต่อไปทาปิจาราอิมเพอเรเตอร์ อันนี้ไม่บังคับว่าใส่กี่ใบ แต่ผมใส่มาสองเพราะว่า ส่วนตัวคิดว่ามันเปลือง ทาปิจาราเนี่ยมันดีตรงที่ว่าเรา ลงมาแล้วสามารถดูมือแล้วก็ทิ้งได้ เป็นการตัดทรัพยากรแล้วก็ สามารถ ดูได้ว่าฝั่งตรงข้ามจะเดินเกมไปทางไหน เราจะได้เตรียมตัวตั้งรับถูกต้อง หรือว่า รู้จังหวะในการโจมตีได้ดีขึ้น การ์ดใบต่อไปลูโดเด็กทิวลัส อันนี้ใส่มา combo กับเทอราโนดอน คือถ้ามันลงสุสานจากสนามเราสามารถเอาเทอไม่ใช่เทอราโนดอน เอาทอร์นาโดขึ้นมือได้ แล้วก็มี skill ทิ้ง action เอาตัวมันขึ้นมือแล้วหาเทอราโนดอนมาแทน การ์ดใบต่อไปอะ แคมพิล็อกนาทัส ใส่มาสามใบ ลงมาได้ magic ฟรีได้ ทูแปนเด็กทูลัส เอามาหาเผาปีก ใส่มาสามใบ แล้วก็ถ้าลงสุสานเราสามารถสุ่มทิ้งมือได้ ไปต่อไปอะบาทาราคอกนาทัส อันนี้ไม่ไม่บังคับเท่าไหร่ แต่ถ้ามีติดไว้ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าไร่สองมัน เจ็ดร้อยสามร้อยมันประหยัด แล้วก็มีเฮซิคอปเทอริกใส่มาสามใบ กับกอโก ต่อไปต่อไปจะเป็นเผ่าสองขาแล้ว เผ่าสองขาผมจะใส่เป็น ไทแรโนซอร์ล้วนเลย หมดนี่จะเป็นไทแรโนซอร์หมด ตระกูลไทแรโนซอร์ เพราะว่า ถ้าใส่เป็นตระกูลอื่นเนี่ย บางทีเรา มันขึ้นมือได้ยาก เพราะเราจะใช้ไทแรโนซอร์บวกกับ Call of Tyrant เอามาเรียก เราก็จะสามารถรวมร่างเป็นทีร็อกได้ง่ายกว่า แถมพลังมัน เยอะด้วย ใบแรกเราใส่กอโก ได้สี่ตีพันสามรวมฝูงสองตัวสองพันแปดคุ้มค่าสุดๆ มี fast run แล้วก็ ยิ่งตีสำเร็จแล้วอยู่นานเท่าไหร่ตัวยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ผมใส่มาสี่ใบ บางจังหวะลงมาพลิกเกมได้เลย การ์ดใบต่อไปสยามโมไทแรนัสของสเต็ปเน็ก ดีตรงที่ว่าพลังของมันจะเบิ้ลสองได้ สมมุติเราเอา ไอสยามโมนี้ ลงกับเผ่าปีกสักตัว มีวอลเลย์ฟิลในสนาม เกิดทีร็อกออกมา เอาทีร็อกข้ามไปตีมาสเตอร์เบิ้ลสอง ไม่ธรรมดา แล้วก็มีทาโบที่เบิ้ลพลังตัวเองเหมือนกัน กับทีเร็กสเต็ปเน็กอันนี้สามารถ combo กับแรมโฟริงคัสได้ ตรงที่ว่า แรมโฟริงคัสเนี่ย ยกอีกฝั่งขึ้นมือแลกกับ ของเราติด ติดหลับสอง turn แต่ทีเร็กเนี่ย ต่อให้มันติดอะไรก็ตาม มันก็ยังสามารถใช้ตีได้อยู่ แต่ก็ต้องมีข้อระวังนิดนึงก็คือ ต้องให้ทีเร็กเนี่ยมันยืนอยู่ใน defense line อยู่แล้ว แล้วค่อยใช้แรมโฟเนี่ยยัดใส่มันแล้วให้ย้ายมันขึ้นไป ซึ่งมันจะ combo อีกอย่างก็คือ ถ้ามันโดนเล็ง skill จากแรมโฟเนี่ย ก็คือมันจะมีตื่นตัว มันจะบวกสองร้อย ก็จากพันแปดก็เป็นสองพัน ถ้าใช้ฟิลก็เป็นสองพันสอง เป็นการ์ดที่ดี ถ้าเราใส่ Call of Tyrant มา หามันลงสนามมันจะมี fast run ด้วย การ์ดไปต่อไปซิโนไทแรนัส ซิโนไทแรนัส มันมี fast run แค่นั้นแหละ แล้วก็เป็นไทแรโนซอร์ มาใบต่อไปก็คือทีเร็กของ original พวกนี้ใส่มาอย่างละสอง แต่ว่า สยามโมไทแรนัสผมจะไม่ใส่มาเพราะว่า สยามโมไทแรนัสของอินิกมาผมจะไม่ใส่เนื่องจาก เวลามันลงมามันจะลดพลังของตัวอื่นที่ไม่ใช่สองขา และเราก็เล่นเผาปีกผสมสองขาไง มันเลยไม่คุ้ม แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น magic ก็จะมี Earthquake แล้วก็ Valley Field Valley Field ต้องใส่สี่ใบเลย ยิ่งจั่วได้เยอะ ยิ่งมีโอกาสจั่วได้เยอะเนี่ย มันก็จะยิ่งติด ที-ร็อคได้ไว แล้วก็มีบัตรเอาสองใบ Decision of Pain อาจจะใส่เป็น Unfulfillment ก็ได้ แต่ผมถนัด Pain มากกว่า เพราะว่าเราสามารถเล็งได้เลยว่าจะให้ค่าตัวไหน แลกกับทิ้งสองใบ ทิ้งการ์ดสองใบก็ถือเป็นการตัดทรัพยากรที่ดีพอสมควร แต่อาจจะไม่เท่า ไม่เท่าเสีย ดี พี สี่ แต่ก็คุ้มอยู่ ขั้นไปต่อไปก็เป็น Cliff of Wing Reptile อันนี้ไม่บังคับ แต่ใส่มาก็ดีเพราะมัน buff เยอะ แล้วมันก็ มันไม่ใช่สนาม มัน มันเป็นเวทที่อยู่คาสนามเฉยๆ เพราะงั้นเราจะใส่ เราจะไล่มันลงสนามกี่ใบก็ได้ ถ้าเป็นสนามธรรมดาเนี่ย จะต้องมีสนามอันนั้นแค่อันเดียวในสนาม แต่อันนี้ไม่ต้อง ต่อไปทอร์นาโดใส่สี่ใบ เอามาเคลียร์บอร์ด ใส่ Call of Tyrant ใส่มาสามใบ ถ้าใส่สี่ผมคิดว่ามันเปลืองเกินไปเพราะมันตั้งห้า ดี พี นะ ถ้ามี Megatech Cycling มี No Action เอามาใช้ปิดเกม เอา ที-ร็อคตีแล้วก็ No Action แล้วก็มี Symbol of Ruin อ่ะ Symbol of Ruin Gratitude Sign Twin Blade อะไรพวกเนี้ย ไม่บังคับ แล้วแต่จะใส่ แต่แนะนำให้ใส่ เพราะ Symbol of Ruin มันป้องกันได้ดี Gratitude Sign ก็เช็คมือได้ ส่วน Twin Blade กับ Dragon Wing เนี่ย ถ้ามีก็ใส่ อาจจะไม่จำเป็นต้องใส่ถึงขนาดนี้ เพราะว่าเคปกล่องหนึ่งมันก็ตั้งเจ็ดร้อยกว่า จะใส่สามใบก็ต้องซื้อสามกล่อง หรือจะใส่สี่ก็ต้องซื้อสี่กล่อง มันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับ อืม เพราะงั้นก็สามารถใส่อย่างอื่นแทนได้ กับรีเซอร์ รีเซอร์เนี่ยถ้ามีให้ใส่เลย มันได้กับทุก deck อย่างเช่นว่า Call of Tyrant เราลงสุสาน เราใช้รีเซอร์ จากที่ต้องได้ห้า เปิด Call of Tyrant เราได้แค่สาม ใช้รีเซอร์แค่นั้น โอเค จบเกี่ยวกับ main หลักแล้ว ต่อไปก็จะเป็น main เสริมก็คือ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ อันแรกก็คือ Crack the Egg หรือไม่ก็ Chain Valve สามารถหาของได้ Tyranno Titan อาจจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ใครรวยก็ใส่ มี ดี พี Fern อาจจะใส่ก็ได้ เพราะมันเพิ่ม ดี พี ได้เยอะ กับ Crypt of Tersoria จะทำให้เป่าปีกเรามี fast run ด้วย แต่ว่า ผมเลือกที่จะไม่ใส่ใน deck หลักเพราะว่า มันมี fast run ตั้งสองตัวมีตั้ง ไม่รู้กี่ตัวแล้วเยอะแยะแล้ว ผมก็เลยเลือกที่จะไม่ใส่ กับชุดเกราะฟ้าใส Gemstone หรือว่า Gravity Bottom Suit อาจจะมาใส่แทนพวกนี้ก็ได้ เป็นการป้องกันที่ดี Guardian Ship ใส่ไม่ใส่ก็ได้ ถ้ารวยก็ใส่ แล้วก็มี Disintegrate กับ Flashing Bolt ทำไมไม่เป็น Dismissal กับ Thunderbolt ส่วนตัวผมคิดว่ามันค่าได้มันเยอะเกินไป แต่ Disintegrate กับ Flashing Bolt เนี่ย ค่าได้มันต่ำประหยัดก็จริงแต่มันมีเงื่อนไข อย่างเช่นของ Flashing Bolt ก็คือ ขัดได้แค่ action ที่ สาม หรือต่ำกว่า กับ Disintegrate ที่ขัดที่ทำลายได้แค่ magic ห้า หรือต่ำกว่า Disintegrate เนี่ยผมว่าคุ้ม ผมว่าควรใส่แทน Magic Deny เพราะว่า magic คาสนามส่วนใหญ่เนี่ย ค่าได้มันไม่ มันไม่เกิน ห้า กันหรอก เพราะงั้นใส่ Disintegrate ก็เพียงพอแล้ว กับ Flashing Bolt เนี่ย ถ้าใส่ Thunder ก็ได้ ใส่ Flashing ก็ได้ แค่ว่าผมชอบ Flashing มากกว่า กับ Doring Natas อันนี้ใส่มาเพิ่มมือ บางทีเราเล่น master คนอื่นที่มือมือไม่ได้ มือไม่ได้เยอะ ก็อาจจะใช้ตัวนี้มา กับ Raptor Deck combo กับ Chain ได้ อาจจะใส่หรือไม่ใส่ก็แล้วแต่ อ่า เป็นไงกันบ้างสำหรับการจัด deck ฟิวชั่น ก็รอติดตามคลิปต่อๆไปเนาะ จะทำเป็น fusion the series อีก ห้า คลิป ได้ไปแล้วคลิปหนึ่งคลิปของ ที-ร็อค คอนเซปต์ก็คือการเคลียร์หลังให้เร็วที่สุด แล้วก็อัด master ด้วย ที-ร็อค ประมาณนี้ ส่วนตัวผมเป็น deck ที่เท่พอสมควรเลยนะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ห่างหายกันไปนานหนึ่งปีเพราะว่า ลืมรหัสผ่านบัญชี ลืมหมดเลย ลืมทั้งอีเมลทั้งรหัสผ่านเลย กว่าจะกู้ได้ แล้วก็ขี้เกียจด้วย แล้วก็ไม่ว่างด้วย ช่วงปิดเทอมนี้ผมก็อาจจะได้ทำหลายๆคลิปหน่อย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ